ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผมเดพโม คนขี้เกียจทำคลิปลง YouTube และหาเรื่องให้โดนแม่ตีด้วยผมนะ วันนี้อยู่กับเกมThat Not My Neighbor นะครับ แต่ว่าปกเกมที่ผมโหลดมามันเขียนว่า That Not เอ้ย That Not Our Neighbor นะครับผมไม่รู้อะไรกับเกมนี้เลยนะครับผมนะ ผมแค่เห็นว่ามันขึ้นฟีดบ่อย แล้วผมก็ไม่คิดจะเล่นเลยนะฮะ แต่เห็นว่ามันมีในมือถือผมก็เลยอยากลองเล่นดูนะครับผมนะ โอเค กด play มันเล่นไงวะ Arcade Mode ล็อก loading ad ฮะ มีโฆษณาด้วยเหรอ อ๋อโอเค ไม่มี เหมือนว่าเราต้องเป็นคนคัดเลือกให้มีคนเข้ามาในอพาร์ตเมนต์นะครับผมนะ พอรู้แค่นี้ แต่ผมเพิ่งรู้ว่ามันมีในมือถือและอีกอย่างเนี่ย อีกอย่างสิ following shot โอ้ย if you watching film แสดงว่าเราเป็นคนเปิดประตู ถ้าเกิดเราดูอยู่แปลว่าเราเป็นคนเปิดประตู โอเคครับ งานของเราก็คือ ดูคนที่เป็น doppelganger อ่ะฮะ as everyone know มันจะอีหยังนี่ อ๋อ doppelganger มันจะหน้าตาแปลกๆ โอเค you have to play code โอเค อือฮึ also remember checklist it นิกับโบ you can miss detail จะอย่างนี้ ผมก็แปลไม่ค่อยออกนี่อือฮะเมื่อไหร่cutscene จะจบ Security window don't forget to อย่างสิผมก็คิดว่าคนที่เข้ามาดูคลิปนี้ก็น่าจะเคยดูเกมนี้ของคนอื่นไปแล้วก็น่าจะ get แต่ว่ามาดูผมที่เป็นคนโง่มาเล่นเนี่ยอ่ะฮะ Checklist the list in front of you อีหยังนี่ แปลไม่ค่อยออกเว้ย ไม่เป็นไร โอ้โห if โอ้โห ใครมันโพสต์อีหยังมานี่ อ๋อ มีปุ่มเปิดปิดประตู อันนี้คืออีหยังสิ fax emergency อ๋อ เอาไว้โทรหา 3312 ก็คือเกิดอะไรก็ให้โทร 1332 โอเคทำไมต้อง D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  ไม่ดีแน่เลยนั้นมันพูดไปถึงไหนแล้วเนี่ย Finally อือฮึเฮนรี่อีกแล้วเหรอ อย่างนี้ ให้เป็นเหมือนเฮนรี่ แต่ดีกว่า อย่างซี่ โอ้ ผมก็ไม่รู้อะไรเว้ย โอเค เริ่มละ โอ้ เฮ้ย Who are you ทำงานไป อันนี้คือ อีหยังซิ เปิด ปิดประตูก่อน อ้าว เอาเฮ้ย อ้าว สวัสดี เดี๋ยวนะ คนเมื่อกี้มันแปลกๆ อันนี้คืออะไรเนี่ย อย่างนี้ผมจะตายบ่ โอ้ย ผมว่าผมตายแน่เมื่อกี้ เปิดมาผมก็เปิดประตูให้บักผี ผีร้าย Checklist วันนี้อยู่ใน today list เหรอ โอเค checklist ขึ้น อ่าฮะ ผมว่าผมตายแน่เลย อ่ะ แล้วก็ดูไงนี่ หนึ่ง สอง สาม เดี๋ยวนะ ไอ้นี่มีไฟด้านขวาใช่ปะ คนที่มีไฟด้านขวา แป๊บนะ ผมเล่นไม่ค่อยเป็นเท่าไหร่ อ่ะ เมื่อกี้ อ๋อ อยู่ชั้นหนึ่ง 84532 84532 84532 โอ๊ย กดผิด 84532 84532 84532 3014 3014 โอเค รหัสถูก ID ถูก today list อีกอย่างนี้ต้อง เราต้องเช็คอะไรต่อ small note โอเค ดูก่อนว่าหน้าตาเหมือนหมดบ่ เหมือนหมดเนาะ โอเค เข้าๆไปเถอะ Entry request ครบใช่ปะ อ่ะ โอเค ปิด ยังไงผมก็ต้องตายอยู่แล้ว ไม่ต้องเล่นแล้วมั้ง อุ้ย Hello good day อ๋อ มันมีสองใบ อยู่ใน today list ไหม อยู่ หน้าตาเหมือนบ่ เหมือน อยู่ชั้นอะไรครับพี่ อยู่ชั้น 3 ห้อง 4 เป็นไงผมเริ่มเล่นเป็นละ ID 568554 568554 568554 568554ไม่ใช่ 568554 596329 596329 596329โอเค ID ถูก ที่ delete entry request คืออะไรวะ Entry request entry request เฮ้ โอเค ติ๊กติ๊กไป ปิด โอเค รอไปนะครับผมนะ โอ้ คนนี้แปลกๆ แถมมาแล้ว โทรหา ดีๆ อ๋อ แป๊บหนึ่งนะ ผมจะวางโทรศัพท์ โอเค มันต้อง น้ำ 3 1 ลากสิเฮ้ย ผมลากไม่เป็นอ่ะ 2 โอ้ เนี่ยได้ละ เออ เอาใหม่ 3 ลาก ลากสิเฮ้ย Hello ลาก เฮ้ย ลากไงนี่ ผมว่าผมค้างว่ะ คนดูช่วยด้วย คนดู Fuck me man เฮ้ย โอ้ shit pause ผมนี่ pause เลย อ้าว มี ad loading อีก 3 2 1 โฆษณาอย่าเข้ามา โอเค คือว่าผมจะปิด หน้าออกเกมไหม <laughs> อ้าว หมูมันออกมาหน้านี้เลยเว้ย อ๋อ ต้องกดเมนู โอเค ขออีกรอบเดียว ขออีกรอบเดียวจริงๆ ผมเล่นกากเองอันนี้ ต้องขออภัย Play จะมา ad loading อีก อันนี้คืออะไร Nightmare Mode เมนู อ๋อ เอ๊ะ ไอ้ record คืออะไรแป๊บนะ มันมีระบบอัดให้ด้วยเหรอ record อ๋อ ไม่ใช่ ไม่ใช่ โอเค ออกออกออกอ้าว เฮ้ย เดี๋ยวผมกดผิดอีกแล้ว เอาใหม่ เอาใหม่ กว่าจะเข้าเกมอีกอ่ะเดี๋ยวผมตัดไปตอนเริ่มเกมเลยแล้วกัน โอเค เริ่ม อ้าว ผมว่าผมจะไม่ทำต่อว่ะ เกมนี้เล่นโคตรยากเลยโอเค ไม่ต้องมาพูดมาก ใครจะมา ผมจะไม่เปิดประตูให้คนมั่วซั่วละ โอเค ฮัลโหล อยู่ใน Today List อยู่ชั้น3ห้อง1เอ้ย อาฟตัน วิลเลียม อาฟตัน บอนี่ 250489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  656214 656214 656โอเค ถูก หน้างงงอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ย เฮ้ย ชั้น3ผมหายไปไหนอ่ะ เออ อ๋อ อยู่นี่ อ๋อ มันกดพับแบบนี้ได้ อ่ะ today list ID ถูก ผมไม่รู้ entry request คืออีหลังอีหยัง ไม่น่าไว้ใจแฮะ list คำมาจอบอะไรฟิสิกส์ฟิสิกส์สักอย่าง เดี๋ยว มันโทรได้ใช่ปะ เป็นคุณผู้หญิงที่เป็นคุณครู โทรหาก่อน ที่เป็น teacher โทรหาด้วย 1425 จะได้ฝึกโทรศัพท์ด้วย มันใช้ยังไงนี่ หนึ่ง อ๋อ เออ สี่ ผม ชื่อ เอ้ย กดไม่ได้ ออก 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 โอเค มี go back โอเค งั้นผ่านไป ไป ไปไป everything in order ถ้าไม่เปิดให้อะ ล็อก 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 โอเค โอเค โอ้ เดี๋ยว เหมือนครั้งที่แล้ว มา come on หน้าตาไม่น่าไว้ใจ อยู่ใน today list ไหม โอเค อยู่ชั้น1ห้อง3ทำไมใส่หมวกเว้ย อยู่คนเดียวซะด้วยสิ 56500369 56500369 56500369 8845 โอเค ถูก I'm reason อือฮึ Anti request มา anti request I think everything fine อ๋อ หรือว่าผมน่าจะนี่เอง หรือว่ามันต้องใช้กับคนที่ไม่ได้อยู่ใน today list ถึงจะ anti request ได้ เออ เดี๋ยวเปิดให้นะ ล็อกล็อกล็อกโอเค ค่อยอย่างชั่ว แต่ในมือผมโทรหาดีดีๆไม่ โทรสิวะ เลข3เลข3เลข3 1อ้ายโทรไม่เป็นเว้ย เออ กด หัวร้อนละ โอเค ผมโทรหาดีดีๆไม่เป็น ทำไงดี I'm not a today list เออ คือคุณเธอก็พูดนานเกิน Look at the list again ผมโทรไม่ได้ Go back 3เอ้ย อ๋อ 3 3 1 2 yes ดีดีดี come on man มาสิ 3 1 สอง เอ้ย สาม ผมโทรไม่เป็นว่ะ สาม สาม หนึ่ง เฮ้ย โทรไงวะ เอาไงดี ผมโทรหาดีดีๆไม่เป็น ดีดีดี ดีดีดี help me สาม สาม หนึ่ง สอง เออ อืม เออ โทรไม่เป็น โอเค เพราะผมยอมตาย ไป เข้าไป ฆ่าฉันเลย มา ฆ่าฉันสิโอ เจ้าถิ่น โอ้โห ไป ผมยอมแพ้แล้ว เข้าไป เข้าไปให้หมด เปิดประตูทิ้ง โอ้ ให้มันจบจบ เออ อย่างนั้นแหละ ให้มันจบจบ ไป เออ เนี่ย คนดี คนดีของแท้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น โทรหา ดีดีก็ไม่เป็น เข้าไป เออ ชีวิตมันเศร้า มาอีกไหม ให้ผมอยากลองทำอะไรบางอย่าง ดิ แหม ผมเล่นไม่เป็นเว้ย ปุ๊บ ไม่ได้ โอเค เอามา มา มา เข้าไป เข้าไป อ่ะ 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 อ๋อ มันจบละ โทรหา เดี๋ยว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 ทำไมมีสองคนวะ เข้าไปให้หมด เออ เล่นเกมรอ <laughs> ชีวิตมันเศร้า จบยัง เออ เข้าไป สนใจกันเลย ตาย เฮ้ย สมควรละ อือหือ เกม มันจบเพราะว่า